นางสุภาพรกองบัวแก้วจำนวนครูผู้สอนตอนนี้มีทั้งสิ้น 13 คน มีบุคลากรอื่นก็คือครูอัตราจ้างนะคะความเมตตานะคะ จากสปทได้ผู้ราชการเป็นหนึ่งคนนะคะแล้วก็เก่งมากเลยเพราะฉะนั้นน้องก็จะมีการรับส่งในออฟฟิศเนี่ยเป็นปัจจุบัน
ค่ะ ซึ่ง learning curve คุณครูจะทำอะไรบ้างในห้องเรียนนะคะ ก็คือคุณครูจะมีการเตรียมความพร้อมเด็กก่อนค่ะ แล้วก็จะมีการกระตุ้นนักเรียนด้วย หลังจากกระตุ้นแล้วก็จะมีการสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับนักเรียน มีการสรุปแล้วก็ที่สำคัญที่เราคิดว่าขาดในห้องเรียนนะคะ ก็คือการสะท้อนผล ซึ่งตอนนี้คุณครูได้รับการฝึกกระบวนการตรงนี้ค่ะ ทุกท่านเลย
เราก็มีการกำหนดมาตรการคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียนแล้วก็คุณครูรวมถึงผู้ที่เข้ามาติดต่อทางโรงเรียนทุกท่านนะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้รับการรับรองนะคะมาตรฐานจากไทยสต็อปโควิดของทางสาธารณสุขเรียบร้อยด้วยนะคะ
ที่สพมสมุทรสาครสมุทรสงครามให้มาแล้วก็ดำเนินการได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ด้วยภารกิจนะครับ แล้วก็เรายังเหลืออีกหนึ่งโรงนะครับนะ
นิเทศติดตามแล้วก็ให้ขวัญกำลังใจนะคะ ในตลอดระยะเวลาที่เราเหนื่อยกันมานะคะ แล้วก็ต้องเหนื่อยเพิ่มอีกนะคะ ที่จะเตรียมต้อนรับบุตรหลานของเรานะคะ